<laughs> เจ้าอื่นถอยเลยเหรอ
อ่าถ้าอื่นจะถอยถ้าถ้าเราไป
<laughs>
ต้อง
เจ้าอื่นถอยเลยใช่ไหม ถ้าเฮียโจมาเจ้าอื่นถอยเลยนะคะ อ่าทุกคนขอบคุณหนึ่งร้อยสิบท่านด้วยนะคะ อ๋อเหรอคะ ขอบคุณค่ะโอ้ดูป้ามาสองวันแล้ว F เอฟ ซี จากฝั่งลาวใช่ไหมสปปลาว thank you นะคะขอบคุณมากครับผมนี่ เอฟ ซี จากสปปลาว ขอบคุณมากๆครับ โอ้มาดูป้าขอบคุณค่ะ ช่องจริงอะไรเนาะช่องจริงเนาะหนูคอมเมนต์ไว้นอกด้วยนะคะผมเดี๋ยวแม่ป้าจะได้ไปถูกนะ ถ้าไม่คอมเมนต์ไว้นอกคอมเมนต์เนี่ยหาไม่เจอนะคะ อากาศวันนี้ค่อนข้างเย็น แล้วก็มีลมแรงฝนไอ้มันกับว่ามีฝนลงไปปล่อยจ้ะฝนลงไปปล่อยสวัสดีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดท่านด้วยว้าวเพื่อนๆมาดูเยอะมากพี่โจเอาเลยจบวันนี้ก็คือจะถึงเวลาลงนะพี่โจนะ
ใช่
นี่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดท่านว้าวเราไลฟ์มาจนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดท่านข้าวหลามก็ข้าวหลามก็มีนะคะข้าวหลามยาว หาทั้งยาวทั้งใหญ่อยู่นะ <laughs> อันนี้อันนี้จัดหน้าใหญ่หน้าเต็มไปเลยนะคะทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี จากสปปลาวด้วยนะลูกขอบคุณนะครับที่มาชมป้านะคะหนึ่งร้อยกว่าท่านที่ชมอยู่นะคะอ่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันไปเลยนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์กันรัวๆไปเลยนะคะ ก็ มา มาตลาด สุรินทร์มีขนม ใหญ่ๆแบบ ทะลักทะลักก็มีเนี่ยอยู่ตรงนี้หนึ่งร้อยหกสิบสองขอสองร้อยได้ไหมคะ สี่ขอสองร้อยได้ไหมคะ เนี่ย <laughs> นะคะเข้ามารัวๆกันไปเลยนะคะทุกคนเข้ามากดไลค์รัวๆกันไปเลยนะคะ แอดมินดีใจมากเลยนะคะได้ห้าไลค์อ่ะสุดยอดเลยนะทุกคนเนี่ย ขอบคุณมากเลย ค่ะเพื่อนที่มี อุปการะคุณจะส่งสติกเกอร์สนับสนุนทางช่องทางให้แอดมินได้นะคะส่ง เอ่อ Super Thanks ได้นะทุกคนนะคะก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ โอ้ย ตายละ เนี่ยให้ดูเต็มๆไปเลยเห็นไหมคะ เนี่ย ชอบตรงที่ เขาใส่หน้าเยอะๆนะทุกคน นี่เยิ้มเลยนะ นะคะ
ไม่ทะลักเลยครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบสามชามนะคะโอ้ไม่หลุดร้อยแล้วพี่โจ เนี่ยนี่
ไส้เต็มๆเลยนะไส้เต็มๆมีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ
เต็มเลยเต็มเลย จัดไปเลย มีที่นี่ที่เดียวในเมืองสุรินทร์นะคะ
ครับ มาร้านนี้ตกใจไปร้านหนึ่งก็ตกใจฮะตกใจคนละแบบ
อืม
ตกใจไม่มีไส้ แต่มาที่นี่ตกใจไส้ทะลัก
<laughs> ตกใจไส้ทะลักกันไปเลยนะคะทุกคนนี่
พอถึงรอบมันจะถึงจะลอยทันทีนะฮะ
โจ้ยตาเหลียวลอยใช่ไหม
โอ้จะลอย ถึงรอบมันถึงจะลอยทันที
<laughs> โอ้ยนะ
นะ
ไม่เห็นกัน นานๆจะเห็นตาหลิวลอยใช่ไหม
ครับใช่ถึงรอบมันจะลอยนะ
เออ ตาหลิวตาลอยทันทีเลยใช่ เนี่ยน้อง ไม่ใหญ่ไม่เต็มไม่จัดนะทุกคนเดี๋ยววันนี้รอบนี้เดี๋ยวแอดมินขอทำไฮไลท์ด้วยนะทุกคนนะก็ร้านของพี่โจนะเนี่ย
น่าจะเข้าสอบ
นี่ นะคะนี่ โอเค เนี่ย
ใหญ่เท่าแขน
อ่าใหญ่เท่าแขนเลยเท่าศอกเลยนะ
ยาวเท่าศอก ไส้จะไหลออกมาแบบนี้เลยนะฮะ
อือหือทะลักไปเลยนะ
ครับ ครับขึ้นโอเคครับ ครับ
ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ พามากินโตเกียวนะคะทุกคน หาไม่ไม่ได้มาเจอกันหลายวันแล้วเนาะพี่โจเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ลงคลิปนะ เนี่ยก็พามาชม โตเกียวไส้ทะลักไม่ใหญ่ไม่ทำไม่จัดนะคะ หน้าตลาดเมืองสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวแอดมินเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะเก็บช็อตเด็ดๆของพี่โจไฮไลท์ให้ชมค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะขอบคุณ